เหตุการณ์นี้ชนกันระนาว หก คันรวด มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายนะคะ ต้นเหตุมาจากรถกระบะคันหนึ่งที่เสียหลักและพุ่งข้ามเลนมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดูภาพค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ระเนระนาดจริงๆ คุณผู้ชมดูภาพนี้ดีๆนะ กระบะมาแล้วค่ะ แล้วเสียหลักมาหมุนคว้างไปกระแทกกับรถที่เขาวิ่งทางตรงมาคือ เอส ยู วี ดู แล้วนี่ค่ะ เป็นกระบะและมีบัส อัดท้ายเข้ากับรถตู้รับส่งพนักงาน แล้วรู้ไหมว่าด้านหน้าคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ต้นคลิปจะเห็นว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยกันนะคะ วงจรปิดเผยภาพให้เห็นนาทีที่รถตู้เอาตั้งแต่ต้นเลย จะเห็นว่ามีรถตู้รับส่งพนักงานจอดรอรับพนักงานอยู่ริมถนน และมอเตอร์ไซค์นั่นนะคะเขามาส่งคนงานและคนงานกำลังก้าวขึ้นบนรถตู้ โดยจังหวะนั้นเองนะคะ กระบะสีดำเสียหลักหมุนคว้างข้ามมาอีกฟากฝั่งถนนชนเข้ากับรถยนต์อีกคันหนึ่งที่วิ่งมาทางตรงฝั่งตรงข้ามแล้วก็อัดเข้ามาเต็มแรง ปรากฏว่าภาพรถบัสรับส่งพนักงานนะคะ ที่มาชนกระบะแล้วก็ถลายมาพร้อมกัน ชนอัดเข้ากับท้ายรถตู้ เข้าอย่างจังที่จอดรอพนักงานผู้หญิงที่เพิ่งลงจากรถมอเตอร์ไซค์อ่ะคุณผู้ชม จนอัดกันแบบนี้ ล้มคว่ำไปนะคะ มอเตอร์ไซค์ทั้งคนทั้งรถ แต่เดชะบุญค่ะรถตู้ไม่เหยียบทับซ้ำคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ดูสิคะทุกคนลงจากรถตู้แล้วก็ต้องไปช่วยยกรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บ คุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นนาทีชีวิตได้จริงๆนะคะส่วนอีกมุมหนึ่งของวงจรปิดจะเห็นนาทีกระบะสีน้ำตาลค่ะนี่เสียหลักข้ามเลนมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะพุ่งชนกับรถบัสรับส่งพนักงานเข้าอย่างจังเลยก่อนที่จะถลายไปชนกับรถตู้ตามในคลิปแรกที่เราเปิดไป จุดนี้นะคะก็คือถนน สามศูนย์เจ็ดเก้า บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันไผ่สีทองในเขตตำบลศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีช่วงหกโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพบเป็นรถบัสรับส่งพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในเขตนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีมีพนักงานที่โดยสารมาในรถทั้งหมด สามสิบ รายมีคนเจ็บหนึ่งรายส่วนพนักงานทั้ง สามสิบ รายพร้อมทั้งคนขับอยู่ในการตื่นตกใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะกำลังจอดรอรับคนอยู่อะค่ะ ทีนี้ส่วนที่ด้านหน้ารถบัสคุณผู้ชมเห็นรถบัสคันใหญ่ๆนี่ไหมบุบบิบบูบี้กระบะสีแดงเนี่ยค่ะเหมือนเป็นแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้เลยอะด้านหน้ารถตู้ตรงกลางเป็นกระบะสีแดงบูบี้โดยโดนรถ บัสอัดเข้ามา จุดนี้พบร่างของผู้เสียชีวิตนะคะถูกอัดติดคาอยู่กับพวงมาลัยเลือดท่วมเลยเสียชีวิตค่ะที่คือนายสาธิตเคียโออายุ สี่สิบ ปีเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำเครื่องตัดถ่างนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงจะสามารถเอาร่างผู้ตายออกมาได้ และถัดไปคุณผู้ชมใกล้กันเองค่ะรถตู้รับส่งพนักงานที่ถูกพุ่งชนจากทางด้านท้ายก็ได้รับความเสียหายนะคะเล็กน้อยแล้วก็ยังพบรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนล้มอยู่ด้านหน้าของรถตู้ถ้าดูจากต้นคลิปเนี่ยเราก็จะชัดมาก ได้รับความเสียหายเหมือนกันขณะที่ฝั่งตรงข้ามค่ะไปดูฝั่งตรงข้ามถนนก็จะมีรถกระบะสี่ประตูสีดำเสียหลักข้ามไปอีกฝั่งพุ่งชนกับรถฟอร์จูเนอร์สีขาวจนได้รับความเสียหายหนักเลยนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหกรายเสียชีวิตหนึ่งราย คนขับรถบัสรับส่งพนักงานคุณประเสริฐวงเสนาอายุหกสิบหกปีค่ะทีมข่าวได้พูดคุยด้วยนะคะเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ากระบะคันสีน้ำตาลพุ่งมาได้ยังไงเพราะตอนนั้นเขาขับรถมาใช้ความเร็วปกติเลยค่ะ
ครับ
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อื้อฮือ
ก็ไม่ได้ซิ่งนะคะทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันดังกล่าวก็พุ่งพรวดเข้ามาใส่รถเขาเขาพยายามจะเบรกแล้วค่ะแต่ไม่สามารถเบรกได้ทัน
เขามีเสียหลักมีอะไรไหมครับ
ไม่รู้เห็นวิ่งตรงอยู่ๆก็คือผมมองก็เห็นมองมา พอมันพุ่งพรวดเข้ามาเลย
อืม
ก็ร้องเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก็เบรกได้สองทีมั้ง
ขณะที่จากการสอบถามพ่อของผู้เสียชีวิตพ่อของนายสาธิตเคียโอเนี่ยนะคะซึ่งเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุในครั้งนี้เขาเปิดเผยแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าลูกชายของเขาจะพักอยู่กับเขาที่ตำบลหัวว่าและเขาก็จะขับรถออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้ปกติเป็นคนชอบดื่มเหล้า ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร นี่คือข้อมูลจากผู้เป็นพ่อนะคะ
อืม ครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะหลังจากที่ลงตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็จะนำกล้องวงจรปิดและจะเชิญตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดไปสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่สภ.ศรีมหาโพธิ์ส่วนร่างผู้เสียชีวิตก็นำส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์เพื่อทำการชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งก่อนมอบร่างของผู้ตายไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนานี่คือภาพจากมุมสูงที่เห็นนะคะคุณผู้ชมโกลาหลพอสมควรนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ส่งผลให้รถติดยาวหลายกิโลเลยค่ะโดยเฉพาะฝั่งขาเข้านิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ฝั่งมุ่งหน้าสี่แยกบ้านโคกขวางเนื่องจากอยู่ในช่วงเช้าและตอนเช้านะแหมเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ
โอ้โฮ ใช่ ครับ
พนักงานเนี่ยภายในนิคมเขาก็พร้อมทั้งเด็กนักเรียนไปทำนักเรียนไปโรงเรียน หลายคนชาวบ้านอยู่ในโรงงานก็ไปทำงานแบบเนี้ย
อืม โอ้โฮ เร่งด่วนพอดีเลยนะ
ใช่
ช่วงแบบ อื้อฮือ เวลาเร่งด่วนจริง ๆ นะครับ ดูจากสภาพแล้ว คุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราขับรถขับราต่าง ๆ เนี่ยต้องระมัดระวังกันด้วยเนี่ยครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ใช่ ใช่